สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ
แล้วนะครับตูมตาม
เกิดความฮานะฮะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับ
ทาแป้งเรียบร้อยแล้ว
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
ตุมตามขณะตัดผมกับยายสมอนอยู่
แบตหมดอ้าวตายแล้ว
แบตหมดนะฮะ
ได้ครึ่งเดียว
หวยออกที่ตูมตามครับผม
โอ้หลอกข้างเดียวนะฮะหลอกแค่ข้างขวาตอนนี้นะครับ
โอ้
เวลาเดินไปไหนก็
อะไรเนี่ย
เวลาเดินไปไหนก็เอาหมวกปิดข้างซ้ายไปก่อนนะครับ
มาแล้วเดี๋ยวแบตหมด
ยายต้อง
ตุมตามนะครับ
ชาร์จหรือยังครับ
ดูตูมตามหล่อมากเลยรอไม่เสร็จ
โอ้ตุมตามกำลังหล่อเลยนะฮะหล่อได้ครึ่งเดียวนะ
แล้วแล้วมันจะเต็มตอนไหนครับ
ตอนบ่าย
บ่ายสาม
อ่า
บ่ายสาม
บ่ายสาม
ตอนบ่าย
เออ
โอ้ยอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยเหรอ
เออทำตรงนี้ทั้งวันเลย
โอ้ย
โอ้ยกลับตูมตาม
โอ้กว่าแบตจะเต็มบัดนี้
หันมาเอาเอาดีๆ slow slow ข้างนี้
หล่อข้างเดียวตอนนี้นะฮะ
เออรอข้างเดียว
เอาข้างนี้รอแล้วนะคะ
ข้างนี้นะข้างขวานะฮะหล่อแล้วนะฮะ
เออรอข้างเดียว
รอรอครึ่งเดียวครับผม
ด้านหลังยังไม่ได้ตัด
รอข้างเดียว
มาต่อยไปไหน
โอ้
ตามตามอีกด้านหนึ่งตาม
ไม่ไม่ใช่รักคนข้างเดียวนะ อันนี้อันนี้รอเพียง
อีกด้านหนึ่ง
เจไปไหน
มันมันเป็นความบังเอิญหรือยังไงครับ
ฮะไม่รู้แกล้งบังเอิญเหรือแกล้ง
เฮ้ยแต่หล่อจริงนะตุ้มตามทรงนี้แหละ
บังเอิญเหรือแกล้ง
โอเคแล้ว แค่นี้แหละ โอเคแล้วหล่อแล้ว
หวยจะออกที่ตุกตามแล้ว
เป็นกิมมิค เป็นกิมมิค
อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์ของเรา
คนอื่นเขาตัดหมดเลย ผมตัดครึ่งเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้
โอ้บอกหอมเกือบมาตัดด้วยเลย
โอ้ยฮานะฮะ ทุกคนแบตหมดนะครับ
เออเกิดอะไรขึ้นกับตูมตามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับ
แบตหมดนะฮะ แบตหมดตัดผมได้
นี้นะครับ
เอาไว้เอาไว้ที่กลางวัน
ข้างเดียวนะครับตอนนี้นะฮะ
กว่าแบตจะเต็ม
ทำไมวันนี้หวยออกที่ผม
เกิดเหตุไม่คาดฝันนะ
เฮ้ยอะไร
หวยออกที่ผม
ตุมตามเป็นอะไรตุมตาม
โอ้
โอ้โ
ย
แบตหมดครับ
รอข้างเดียว
ห
แบตเตอรี่หมด
รอข้างเดียว
บ่ายสามค่อยมาตัดใหม่นะ
ยายสมอนตัด
บ่ายสามนะฮะ แบตเต็มค่อยมาตัดใหม่นะฮะ
โอ้โห
คน แม่สมอนกำลังตัดรังมันเลยอ้าวทำไมมันช้าๆตอนแรกมอเตอร์มันหมุนช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้า
นี่ครับไม่เสร็จนะครับ ฟังเสียงอยู่เหรอ
โอ้
ฟัง
เออเออสไตล์สไตล์
เท่แล้วเป็นสไตล์
เอาอย่างนี้นะครับ เออแฟชั่นใหม่
โอ้ โอ้
นะครับ
ช่วงเขาฮิตอยู่ตอนนี้ ช่วงแฟชั่นเลยเหรอ
ตอนนี้นะฮะปัตเตอร์เลียนชาร์จแบตอยู่นะฮะ
เออเป็นแฟชั่นไปเลย
น่าจะประมาณบ่ายสามนะครับ
แฟชั่นนะ
รอข้างเดียว
เออเออ รอรอรอข้างเดียวนะครับ
โอ้ย
อันนี้
เออ
อันนี้คือไม่ได้จัดฉากนะ
ก็เท่ดีนะ
คือมันบังเอิญจริงๆ
เดียวก็ยังรอไอ้กันแม่สมอนบาร์เบอร์นะ
โอ้แต่
โอ
ฉากเลย
้ทุกท่านนะครับ
แม่สมอนบาร์เบอร์ทำตุกตาม
ทีมงานครับ
แต่ยายสมอนตัดผมแล้วทุกคนหล่อหมดเลยนะฮะดูช่างพงนะฮะดูช่างพงนะฮะหล่อมากเลยนะเห็นไหมฮะ
ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่
คราวนี้บะ
หลังตัดผมนะฮะ
คิวต่อไปบ่าวหอมคงจะรอนานแล้ว
เท่เลยนะครับ
อ่า
ครับ เออเกือบเกือบเป็นเรา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาตัด
คราวนี้จะจะตัดต้องถามแบตก่อนแล้วคราวนี้
นี่ รอไม่เสร็จนะครับทุกท่านเนาะ
ต่อไปต้องถามว่ามีแบตกี่ขีดนะฮะก่อนตัดนะฮะ
เนาะ ก่อนก่อนจะตัดต้องถาม
เออเดี๋ยว
รอข้างเดียว
ปกติเนี่ย มันใช้ได้กี่ชั่วโมงครับ แบตเตอรี่เนี่ย
อันนี้มันกี่ชั่วโมงแล้วตั้งแต่
โอ้
ตั้งแต่
ช่างออสคน
ไม่
ยังไม่ชาร์จเลย
แรก
อ่าเจ้าของเจ้าของกรรไกรไปแล้วนะเอ้ยเจ้าของปัตเตอร์เลียนไปไหนวีออสนะฮะ
โอ้
โอ้ผมนี่มาหวยออกที่ผมพอดี
สามครึ่ง
หัวแล้ว
สี่หัวแล้ว
อันนี้หัวที่สี่ฮะเท่ากับ
ดี ดีนะถ้าไม่เป็นผม
แปล
โอ
แปลว่าต่อไปใครจะตัดหัวที่สี่ต้องหยุด
้
ตีกันหวยเลย
ก่อนนะฮะ
นี่คือโครงการคนละครึ่ง
จำไว้นะครับ ต่อไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งการชาร์จตัด
คนละครึ่งใช่ไหมนี่
โครงการคนละครึ่ง
ได้สามหัวเท่านั้นนะฮะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อ่ะคนละครึ่งอ๋อจ่ายครึ่งเดียวได้แค่นี้
โครงการคนละครึ่ง
จ่ายครึ่งเดียว
อ่า
จ่ายครึ่งเดียว
โอ้ย
โอ
ไปไปเอาตรง้นี้ก่อน
ย ความกันฮาๆนะครับ
โครงการคนละครึ่ง
เป็นเรื่องฮาๆในเช้าวันนี้นะฮะทุกคนนะครับ
นี่นะครับทุกท่าน
จ่ายครึ่งเดียวก็คืนกันครึ่ง
ก็ แบตหมดนะครับ
ครึ่งรายรับจ่ายครึ่งรายรับจ่าย
คือไม่ได้จ่ายเงินเอาแค่นี้เหรอลูก
ตามโครงการคนละครึ่งบอก
เอาแล้ว
โอ้โห
คือคืออีกครึ่งนึงต้องจ่ายเงินนะ เออ
เออ
โอ้ย เรื่องฮาๆในเช้าวันนี้สนุกสนานนะฮะตามประษาเรานะ วิถียูทูบเบอร์บ้านลุงนะครับ
ก็
อยากอยากเห็นหน้าแม่บ้านตอนเห็นทรงนี้จังเลยนะ
โอ้ จากหัวครับ
ใครได้ถ่ายไม่ทันแม้ตอนแบตหมดน่ะ
เออ
ไม่มีใครถ่าย
มันมีแค่ไหนเลย
ไม่รู้ไลฟ์สดอยู่ไงมัวแต่อ่านคอมเมนต์เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย
reaction เลยตอนนั้น
นี่นะครับ
อยากได้ feel ตอนความรู้สึกแรกตอนตอนที่ตูมตามรู้ว่าแบตหมดมากเลยตอนนั้นอะ
ความรู้สึกแรกผมเหรอครับ ตกใจว่าว่าแม่นแบตเมิดบอกที่ในใจเมิดอีหลี
โอ้
หยุดเอา
โอ
ย
แม่สมอนหยุดแล้วทีนี้เอาหยุดอะไรคิดในใจ
้
หยุดทำไม
หยุดหยุดทำไม
เออ
อ้าวแบตหมดสวยเลยเอา
โอเคครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ดีแล้วตัดผมยังก็ยังชั่วถ้าไปโกนหนวดครึ่งหนึ่งเลยทีนี้
เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันนะครับว่า
เอาให้มันแล้วเลย
เป็นแปะไปเลยหมด
จะสำเร็จไหมครับนอกกับ
เอาให้มันแล้วเลยเอาหนวดมาโกนอีกเครื่องนึงแบบ
ทรงผมของตุ้มตามนะครับทุกท่านเนาะ
อ้าว
ครับ
ขาดก็มีสายกัน
แบตขาดแล้วพี่น้อง
อ้าวตายแล้ว
ใครมีแมส
วันนี้วันหวยออกด้วยได้บัดนี้
แมสขาดแล้ว
ทำไมมาออกอยู่ที่ตูมตามวันนี้
สงสัยผมที่ถูกเละ
เออแล้วใจจีถูกเลข
สงสัยที่ถูกหวย
เออ
ขอโทษ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
ถูกไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ตามอายุเท่าไหร่
เนาะ
ผมแล้วครับสามสิบพอดี
ดีนะถ้าไม่เออเป็นผมเนี่ยโอ้โหออกจากบ้านไม่ได้เลยนะครับ
เนี่ยเราพี่ละ.
โอ้